สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายห่อเงินครับผม วันนี้ยามเช้าครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็ กินอ้อยหวานๆครับผม นี่ก็ สดชื่นครับอาบน้ำไม่สดชื่นครับน้ำเช้า สดชื่นมาก
ชื่นหรือเย็น
ในชุ่มชื่นนี้นี่ได้กินอ้อยหวานๆด้วยครับผม กรอบไหมอ้อยกรอบครับ อ้อยมาแต่ ตัดมาแต่เมื่อวานครับ วันนี้ก็จะไปหา อาหารให้เขาด้วยครับวันนี้
อยู่ไหนคะ
อยู่อยู่บ้านครับ ไปเล่น
บ้านไหนคะ
อยู่บ้านด่านบุรีรัมย์ครับเดี๋ยวก็ ไปเล่นกับ พ่อกับแม่ด้วยครับผมนานแล้วไม่ได้ไปเล่นด้วยครับ อารมณ์ดีครับวันนี้ กินอย่างสบายใจครับพับขาดูขาครับ สบายใจมาก โอ้ไม่สนใจกล้องเลย กินเฉยเลย
ดูรอบๆนะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ
อ้วนมากครับอ้วนมาก จำมั่มครับ สุดยอดเลย ดูแต่ตรงนี้ก็อ้วนแล้วครับนี่
มันมืด มันมืดแต่ว่าปอม
ดูแต่ตรงนี้ก็พอแล้วครับนี่ สุดยอดความอ้วน กี่ใครออกไปหมดเลยนี่
มันก็เองไม่ได้เอาแปรงถูเนาะ
ยังให้เขาทูแบบธรรมชาติเขาเลย
อืมพบพลระแวงเดินตามนะคะ
แต่เราเวกันได้จับหางไม่ได้โบนี่ดูหางไหมสวยไหม
ไหนไหน
นี่ครับหางครับ เล่นหักหมดแล้วนี่ นี่ที่ใครก็เยอะนี่ ก็ไม่ทูกกหูนี่ เริ่มดำแล้วครับ โอ้ย ลืมล้างตรงนี้เป็นไง
พระอาทิตย์ยามเช้านะคะ
นี่ มือกล้องมาจากไหนครับนี่ โอ้มือกล้องนี่เดินตามตูดเลยนะ
<laughs> จ้างมาโดยพิเศษ
ดูครับดูแก้วแก้วตาครับ ตาแก้วแก้วตาตาแก้วครับ ติดแล้วให้ดูครับนี่หาดูยากครับ แต่ละเชือก ตาไม่เหมือนกันครับผม
ไหน ดูหน่อย
นี่ครับตาแก้วครับตาข้างในครับ
รับตาทำไม เปิดตาหน่อยค่ะ ไม่เห็นค่ะ
นั้นเปิดอยู่ แต่คนไทยไม่รู้
มันก็มันไม่เห็นไงนะ
นั้น
อือ
<laughs> ไม่หู เย็นมากครับ
อืมอืมอืมเหยียบอ้อยเขาไว้ <laughs> เขาดึงอ้อยนะคะ <laughs> คนไทยเหยียบอ้อย
เหยียบโอสวัสดิ์ทำไม
<laughs> ดึง
ยามเช้าครับผม โอ้โห สุดยอดเลยอ้อยกรอบมาก
อืม อย่าพึ่ง เอาข้าวโพดมาให้มันกินหน่อย ข้าวโพดน่ะ ดูดูเป็นเลือก
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อน
อืม
สวัสดีครับ
เสียงดัง
ครับดีๆ อืม
จบแล้ว พูดแล้วให้
ครับดีๆเร็ว ครับเสียง เสียง เสียงเร็ว เสียง เสียงนี่อย่าโยกหัว เสียง นี่ เสียงดีๆ เสียง เสียงเลยครับก่อน ครับเสียง
เวลาร้องกินนี่เสียงดังชัดแจ๋วเลยนะเองน่ะ
เสียงหน่อย ก็เสียงแล้วนะดูดิเสียงเคี้ยวเคี้ยวเร็วๆ ชัดไหมครับ อยากเคี้ยว หมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะจบแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว บูบีแล้ว
จบค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราช่องเราด้วยนะครับ